ถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านประมาณสองชั้นก็จะได้เห็นวิวประมาณนี้นะครับ ซึ่งระดับความสูงจากพื้นดินขึ้นมาที่ท่านเห็นเนี่ยครับประมาณสองเมตรกว่าสามเมตรนะครับ ประมาณสามเมตร ก็จะได้วิวบรรยากาศประมาณนี้ ที่ดินขนาดสามไร่สามสิบเจ็ดตารางวาด้านหน้าติดถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนเส้นเหมืองง่าจำบอน ตั้งอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับขายอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาเหมา เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหน้านั้นติดถนนตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชม เขตถนนนั้นกว้างเลยทีเดียว ตัวที่นั้นติดถนนกว้างประมาณ ยี่สิบสาม เมตร ลึกไป สองร้อยยี่สิบ กว่าเมตรนะครับ ลักษณะที่ถมอีกนิดหน่อยนะครับ คือถมเฉพาะส่วนที่ปลูกบ้านก็ได้นะครับ แถวนี้น้ำไม่ท่วมนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็มีขุดบ่อไว้สำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้ ที่ถมแล้วบางส่วนนะครับ ปรับเกียร์นิดหน่อยก็ปลูกบ้านได้แล้วนะครับคุณผู้ชม มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะฮะ ด้านหลังในส่วนนี้ก็เป็นที่นานะครับ ถ้าเกิดเราช่วงที่เราเพาะปลูกก็สูบน้ำขึ้นมาใช้ได้นะครับ น้ำตรงนี้เวลาขุดน้ำแล้วขุดบ่อแล้วมันจะกักเก็บน้ำไว้ได้ทั้งปีเลยนะฮะ แถวนี้ก็จะมีน้ำซึม บรรยากาศภูเขาอันนี้ก็เป็นภูเขาแนวยาวเลยนะครับ ได้วิวสวยๆแบบนี้เลยข้อเสียของที่ดินแปลงนี้มีจุดเดียวเท่านั้นครับ ก็คือ เอ่อ ใกล้กับโรงอบลำไย ซึ่งโรงอบลำไยที่ท่านเห็นนี้ เขาจะอบประมาณปีหนึ่งแค่สักสองเดือนนะครับ คือเดือนสิงหานะครับ สิงหากับกันยา ช่วงนี้ลำไยใกล้จะหมดแล้วครับ พอลำไยหมดก็ไม่มีละควันแบบนี้นะครับลักษณะที่ดินนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาวๆ จะเรียกว่าผืนผ้าหรือว่าเรียกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวดี เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ มันจะยาวๆหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวที่เนื้อที่ สามไร่ สามสิบเจ็ด ตารางวา ราคานี้พร้อมโอนให้หมดเลยครับ เตรียมเงินมาเท่านี้ก็ได้ที่ดินกลับบ้านไปเลยนะครับ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว ระบบน้ำดึงมานิดหน่อย ข้างเคียงนั้นเป็นชุมชน มีเพื่อนบ้านครับ ฝากที่ดินแปลงนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้นะครับ โดยทีมงานกันกันตพัฒน์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ